สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกับผม <laughs> กลับมาพบกับผมช่อง BCKC กันอีกแล้วนะครับกลับมากับเกม Contraband Police Prologue อีกแล้วนะครับก็ช่วงนี้ไม่มีอะไรลงเกมนี้ไปก่อนเอาให้จบก่อน แล้วค่อยลงเกมอื่นแต่ตอนนี้ที่จริงจะมี Pacify อยู่แต่ว่าตอนนี้คนยังไม่พอนะครับผมก็เลยยังเล่นไม่ได้ซึ่งที่จริงผมก็จะไปกับคุณจุนจ้านเขาก็2คนก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีคนเล่นจริงๆก็อาจจะไป2คนก็ได้อาจจะไหวก็ได้นะด่านต่อไปก็เดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ Pacify แล้วก็จะมีหลายๆเกมเข้ามาจะเป็น Minecraft จะเป็น VR Chat หรือเกมอะไรพวกนี้นะครับ โอเคงั้นเรามาต่อเกมของเราดีกว่า คลิปที่แล้วอาจจะสั้นไปต้องขออภัยด้วยนะครับ คือผมเรียนอยู่ด้วยแล้วคือตอนนั้นเป็นช่วงเบรกประมาณชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงเนี่ยแหละผมก็เลยรีบอัดก่อนจริงกะจะอัดแล้วก็ตุนคลิปไปเรื่อยๆค่อยลง ก็นั่นแหละนะครับผมก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปดองหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวก็รอดูอีกทีแล้วกันล่าสุดเราถึงอะไรเนี่ยอ๋อที่เราไปขับรถใช่ไหม นี่มันเสาร์แล้ว คุณจะต้องเพิ่มเพียที่ว่างอ่ะฮะ เอาส่งนักโทษ รอบที่แล้วไม่ได้เซฟให้หรือ ว้ายแย่จัง โอเคงั้นเดี๋ยวผมเล่นใหม่สักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมไปขับรถมาแล้วก็มาวันต่อไปเลยอาจจะสังเกตว่าเงินผมน้อยกว่าคลิปที่แล้วเพราะว่าตอนผมขับรถเนี่ยไม่ได้ดูโมเดลดูแมปไปชนเขา เสียไปเลย500โคตรแพง แล้วเราก็เล่นจบแต่ผมซื้อมาทุกอย่างเหมือนเดิมแหละนี่หนังสือพิมพ์อาหารรถตลาดฉันวาง รู้สึกว่าที่ผมสรุปมาแล้วคือเขาวันนี้เขาห้ามเอาอาหารเข้านะครับ ห้ามเอาอาหารเข้าประเทศนะเข้าใจไหมใช่ไหมนี่ อนุญาตให้เอา ผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็คืออาหารโอเคพร้อมแล้ว ลุยเลย <coughs> ห้ามเอาอาหารเข้าเข้าใจไหม วัดน้ำหนักรถก่อน 5,500 สวัสดีครับ เอกสารหน่อย ไหน นี่คือรายการสินค้าสินะ เดี๋ยวดูชื่อก่อน เดี๋ยวดูป้ายทะเบียนก่อนอย่างแรกสิ่งที่เราควรจะเขาบอกว่าอะไร อ๋อเดี๋ยวเราของก่อนแล้วกัน อ๋อบันทึก จด ว่าเขาเอาขนอะไรเข้ามาเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนLFB 4576XY LFB 4576XY โอเคตรงEFC Ivanovich โอเคตรง EFC Ivanovich 4576โอเค ตรงแล้วก็ วันนี้หนังสือทำไม่มีบอกรถโอเครถ 5,000 จำได้ประเภทรถเป็น เลลิชเลลิชเลลิชอันนี้สินะ รถบรรทุกหน้าเหลี่ยมๆโอเค ถูก หมดหรือยังนี่เขาคลิก4อ๋อ เดี๋ยวค่อยด้าน8มีนา82ยังไม่หมด โอเค มาจากประเทศอาคาริสตัน อาคาริสตัน อาคาริสตัน แสงนี้ตรงปุ๊บตรงตรง โอเค ภาพตรงไหมดูหน้าสิ โอเค ตรง ต่อไปเราก่อนที่เราจะเช็คของเราเช็คสภาพรถก่อนดีกว่า อย่างที่เห็นมีกระจกแตกหนึ่งนะ กระจกแตกหนึ่ง ยางแบนเบ้า ไฟหน้าไม่แตก โอ้โห ยางแบนดูยากเลยเนี่ยทางนี้ กระจกไม่หาย รถคันอันนี้เขาเรียกว่ากันชนหลังใช่ไหม ไฟหลังแตกวะเนี่ย ไฟหลังแตกหนึ่ง โอเค กระจกไม่หาย โอเค ต่อไปมาเช็คของดีกว่ากด C ขึ้นมาเช็คของสิ ฮะ เอาตรวจสอบไงอะ ไหน อ๋อ กดคลิก ผมนึกว่ากด เอา กดคลิกขวาแล้วคลิกเหรอ เอาไงวะ อุ้ย กดผิด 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 กดไงวะ อ๋อ คลิกค้าง ก็งงอยู่ กดคลิกค้าง โอเค เช็ค เช็ค เช็คขนอะไรมาบ้างอะ หมดยัง แล้วก็มาเช็คกันว่าตรงหรือเปล่า ปูนซีเมนต์17 โถ1 เตา3 สบู่1 ปูนซีเมนต์17 โถ1 เตา3 ปูนซีเมนต์7 เตา3 โถ1 สบู่1 ตู้เย็น2 ถังน้ำมัน2 ตู้เย็น2 ถังน้ำมัน1ใช่ไหม โอเค ตรงนะ สินค้าตรง ติดท้ายก่อน อ่ะฮะ แล้วไงต่อ โอเค กระจกแตกแค่นี้ ไปคุณผ่านได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมีอาหารไหมอะลืมดูเลย เตาแก๊สไม่มี โอเค ผ่านได้ ไป
Uksaja, a czyste.
วันนี้เขาห้ามเอาอาหารเข้านะครับ คนต่อไปมาเลย เดินทางสวัสดิภาพครับผม โอเค 220 น่าจะได้ 100% นะ 220 ขอเอกสารหน่อยครับ
Saju oś dokumenty.
เขาบอกบางครั้งก็เอาสิ่งของควบคุมถึงสิ่งของที่ซ่อนอยู่โอเคเข้าใจแล้ว แต่อย่างแรก มาเช็คอันนี้กันก่อน ทะเบียนตรงไหม S H D เฮ้ย Z S D H 8726 L G โอเค แล้วก็ ชื่อ อาซาชยูมาส เอซายูมาสถูก ทะเบียนตรงไหมเนี่ยสองเนี่ย ตรง โอเค หมายเลขหนังสือเดินทาง 48 KBHN 72 ถูก ภาพตรงไหมตรง โอเค ใช้ได้ถึงวันที่20เดือน5ตอนนี้เดือน4อยู่ อันนี้โอเคได้ เอซาโอเค Los Gas Drag Gas Drag Gas Drag ไหนวะนี่ไง ใช่คันนี้ไหมอ่ะ คันมันดูแปลกๆคันนี้แหละ โอเค ไม่เกิน 5,800 ดูซิว่าเกินหรือเปล่า ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเห็นรถน้ำหนักเกินเท่าไหร่นะ โอเค ตรงเช็คสภาพรถแป๊บ กระจกไม่หาย ไฟหน้าไม่แตก มีกันชน โอเค กระจกไม่แตก ยางแบนหนึ่ง ยางแบนหนึ่ง ไฟท้ายไม่แตก คันนี้มันมีกันชนไหม ขอดูก่อน ไม่รู้อะแปลว่ายางแบนหนึ่งล้าน ยางแบนหนึ่ง โอเค เฮ้ย ลืมเช็คประเทศเขาเลย เขามาจากอัลบารัก อัลบารัก สีตรง เฮ้ย ตรงป่าวะ โอเค ตรง อุ๊ย กดผิด สีตรงหรือว่าอันนี้ไม่ตรงวะ ก็ตรงเลย อ่าฮะ อัลบารัก ชื่ออะไร อ่าฮะ ตรง ตรง โอเค ต่อไปไปเช็ค เปิดออกมา มันกด C แล้วเอาออกยังไง นี่เหรอ อ๋อ กด E นะ สุดท้ายออกไป ออกไปนะ เดี๋ยวมีของซ่อน มีอะไรซ่อนไว้บ่เนี่ย โอเค หมดแล้ว
Witajcie wejść.
อ๋อ นี่คือสินค้า เดี๋ยวเราเช็คก่อน อ่าฮะ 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 เช็ค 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 ผลอะไรมาบ้าง เช็คให้หมด ครบยังวะ นับไหมอะ ไม่น่าใช่ ดูซิว่าตรงหรือเปล่า ปูนซีเมนต์10วัตถุไวไฟ1ลังแอปเปิล2ผงซักฟอก3ปูนซีเมนต์10ผงซักฟอกเท่าไหร่นะ3วัตถุไวไฟ1ลังแอปเปิล2นะ แอปเปิล2แล้วก็ กระสอบธัญพืช5โอเคครบแต่ว่า รอบนี้มีลังแอปเปิลนะครับซึ่ง ตอนนี้ณตอนนี้ ทางประเทศเรา ไม่อนุญาตให้เอาอาหารเข้านะครับคุณท่าน เพราะฉะนั้น ผมจะไม่ให้คุณท่านผ่านนะครับ ด้วยการข้อจำกัดในการเข้า เราห้ามเอาอาหารเข้านะครับวันนี้
Nie ta.
เชิญครับ ขั้นต่อไปมาเลยครับ เปิดสิ เอาขั้นต่อไปไม่ได้อะทำไมอะ เอา อุ้ย โอเคได้แล้วอ๋อมันรอคันต่อไปเอาทำไมได้แค่นั้นอ่ะ อ๋อก็ 100% นี่ ทำไมได้ตังค์น้อยหน่อยเนาะ คันต่อไปเชิญครับ เป็นรถเต่าเลยเต่า เช็คน้ำหนักก่อน เท่าไหร่ 1,700 โอเค
Atajcie. Mego okna
กระจกแตกเยอะนะคุณลงจากรถก่อนนะครับ
aczka Propsiaju od dokumenty.
เอกสาร ไหนเช็คซิหน้าตาตรงเปล่าเดี๋ยวดูก่อนโอเคตรง ชื่อ เฮ้ยเดี๋ยวเช็คป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนสำคัญเป็นอย่างแรกนะครับใครปลอมป้ายทะเบียนนะนี่บ่ให้เข้าก็ JN ถูก 653 JN ไหม ไหนวะ 653 JN โอเค ชื่อ Alti Tammer Alti Tammer Alti Tammer โอเคตรงพฤศจิได้อยู่ พฤศจิโอเคได้หมายเลขหนังสือเดินทางตรงไหมเนี่ยตรวจดิขี้เกียจดูแล้วตรงโอเค มาจากประเทศซาฮารี ตรง สัญลักษณ์ตรงโอเครถประเทศ รถประเทศอะไรหรอรถประเภท แอสแซมใช่ไหมใช่โอเค น้ำหนักไม่เกิน 2,000 โอเค สภาพรถ จกแตกหนึ่ง ไฟหน้าแตกหนึ่ง จกแตกหนึ่งไฟหน้าแตกหนึ่ง จกแตกหนึ่งไฟหน้าแตกหนึ่งข้างในรถไฟเสียปะ ไม่มีจกแตกหนึ่งไฟหน้าแตกหนึ่งโอเค จกแตกไฟแตก โอ้ย โอเคแล้วไหนดูซิขนอะไรมา โถส้วม3 อัน 4นะ แค่นี้เหรอ ส้วม3อันแล้วมีตรงไหนที่คุณขนมาอีกเปล่านี่ไง เอามันออกเอามันออกเอาออกให้หมดเอาออกให้หมด ขนอะไรมาบ้างเนี่ยฮะ เฮ้ยเปิดดูงี้ด้วย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเปิด มีสบู่ ยัง น่าจะหมดแล้วไหนดูซิเอาอะไรมาบ้างกดผิดอีกแล้ว โถส้วม3กระเป๋าเดินทาง4สบู่2อุ้ยกดผิด โถส้วม3กระเป๋าเดินทาง4สบู่2ตรง ไม่มีอาหารเข้าใช่ไหม ไม่มีเฮ้ยแต่ในกระเป๋าเดินทางนี่มีอาหารปะเนี่ย ไม่มีเนาะโอเค โอเคงั้น จ่าครับฝาก เอาขึ้นรถด้วย โอ้กดผิด หน้ารถมีอะไรหายเปล่า ไม่มี โอเค งั้นคุณ สามารถ ไปได้ครับ
Akaristańska, отлично.
เดินทางดีๆนะครับ ขั้นต่อไปคันใหญ่มาเชียว ดูผลการทดสอบก่อน
Atajcie.
83% อะไรอ่ะ ตัวถังรถหายไปยังไงอ่ะผมไม่เข้าใจเลย ถังรถที่อยู่ใต้รถอ่ะเหรอ
Sachurka kontrolować.
แบบนี้เหรอ แต่ช่างมัน สวัสดีครับลงมาจากรถก่อน ขอเอกสารด้วยครับ
Akryć. Akrowrotaj.
ไหนดูซิ หน้าตรงโอเค QTU 7679 UA 7679 OA 7679 OA โอเค หมูถือว่าเป็นอาหารไหมครับ น่าจะเป็นนะก็หมูมันเป็นสัตว์ก็สัตว์หมูไม่เอาไปทำอาหารได้ช่างมันเถอะ อันติอันซารู อันติอันซารูโอเค 5,800ใช้ได้ไหมเดือน5โอเคใช้ได้ กุมภาพันธ์2ใช้ได้โอเค มาจากประเทศซาฮารีอีกแล้ว ซาฮารีปุ๊บปุ๊บลำพูพูปุ๊บปุ๊บโอเคตรง รถประเภทกราดัก รถใหญ่ใช่ไหมโอเค ตรงไม่เกิน 5,800 ไม่น่าจะเกินนะเดี๋ยวไปดูก่อน 5,800 โอเคไม่เกิน สภาพรถ ไฟแตก1นะ จกแตก1ไฟแตก1เดี๋ยว จกแตก2นี่ จกแตก2ไฟแตก1อย่างเป็นไหม ไฟแตก2จกแตก2ไฟแตก2โอเคจกแตก2ไฟแตก2ต้องรีบทำแล้วจะมืดแล้ว แล้วก็หมู หมูถือว่าเป็นอาหารนะครับ หมู1ตัว อาจจะเอาขึ้นรถด้วย โอ้ย แต่ว่าหมูเป็นอาหารนะครับ ผมไม่ให้คุณผ่าน ใช่ไหม เขานับเป็นอาหารไหมหมูอะ หมูมันก็เอาไปทำอาหาร ทำไปเป็นอาหารได้นะ ฟันหมู โอเค จะมืดแล้ว เหลืออีกกี่คัน เหลืออีกตั้ง2คันเนี่ย ต้องรีบซะแล้ว วันนี้จะทำงานช้า ดูซิว่าถูกไหม ถูกไหมอะ อ้าว ผิดเหรอ ทำไมอ่ะ เอากระจกแตก3ด้วย ก็หมูมันเป็นอาหารไม่เหรอทุกคน โอเค หมูเป็นสัตว์ก็ได้ ลงมาจากรถครับ ใช่ไหม โอ้ยอีกคันหนึ่งโห ต้องรีบทำแล้ว ไป สปีดรันกันดีกว่า
Rosko propša Amana.
กระบุม ฟึบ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 
Atmatur.
ฟึบฟึบ หัวโล้น โอเค ฟึบฟึบ ทะเบียน Z439 WP PW อะไรสักอย่าง ฟึบฟึบ Z4391 WP PW โอเค ชึบปึ๊บปึ๊บ ต้องรีบตรวจแล้ว ฟึบตรงไหม ตรง โอเค หมายเลขหนังสือเดินทางอ่ะ ตรงไหม ตรง โอเค ประเทศอัลบารัก อัลบารัก เร็วๆๆๆๆ อัลบารัก อัลบารัก ฟึบฟึบ ตรง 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 ฟึบ สัญลักษณ์ตรง โอเค รถประเภทสกา สกา สกาอยู่ไหน นี่ไง สกา ฟึบ เป็นรถอย่างนี้ รถขนใหญ่ๆ โอเค ตรง น้ำหนักไม่เกิน 5,700 น่าจะไม่เกินนะ ไม่ค่อยเจอรถที่น้ำหนักเกินเท่าไหร่ ใช่ปะ 5,700 โอเค 4,100 โอเค ไหนเช็คสภาพรถสิ ถังรถจะอยู่ โอเค ไฟหน้าไม่แตก โอเค ยางแบนไหมเนี่ย ยางไม่แบน โอเค จกแตกหนึ่งนะ จกแตกหนึ่ง จกไม่หาย จกแตกหนึ่ง ไฟแตกหนึ่ง จกแตกหนึ่ง ไฟแตกหนึ่ง จกแตกหนึ่ง ไฟแตกหนึ่ง โอเค รีบทำ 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 ไฟแตก จกแตก โอเค ไปดูของสิ ออกมาเร็วๆๆๆๆๆๆ ไป หมดยัง หมดแล้ว เช็คของสิ ปึ๊บ เช็ค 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 เช็คให้หมด เร็วเร็วเร็ว เสียงจิ้งหรีดมาแล้ว เร็ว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  ฟ้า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  ฟ้าฟ้า โอเค น่าจะครบแล้ว ไหนดูซิ มีอะไรบ้าง ตู้เย็น1และแอปเปิล2 กระสอบธัญพืช1 ตู้เย็น1และแอปเปิล2 กระสอบธัญพืช1 กระสอบธัญพืช1 ตู้เย็น1 และแอปเปิล2 หาไงต่อ เตาแก๊ส1 ปุ๋ย16 ปุ๋ย16 เตาแก๊ส1 วัตถุกัมมันตภาพรังสี อ๋อ ลืมเช็ค เดี๋ยว โอเค 1 ซึ่ง จ่าขนขึ้นรถเลยจ้า เร็วเร็วจะค่ำแล้วค่ำแล้วแหละไม่จะค่ำแต่ว่าคุณมีรังแอปเปิลนะผมไม่ให้คุณผ่านนะครับ รูปตรงไหมเนี่ยหัวโล้นๆ ตรงแต่ผมไม่ให้คุณผ่านนะครับเพราะว่า คุณขนอาหารเข้ามาวันนี้เราข้ามเอาอาหารเข้ามานะครับ ขออภัยด้วย
Ona je nie ta pot.
เดินทางดีๆครับมืดแล้ว คนต่อไปมาเลยครับ เช็คน้ำหนักก่อนเลยเร็วๆๆๆ 2,400ไม่น่าเกินหรอก ลงมาจากรถด้วยครับ ขอเอกสารเลยครับขอเอกสาร เอ้าไม่ได้อีกเหรอ ยังไงอ่ะอ๋อลืมอันนี้โอ้โห ลืมเลยอ่ะ มันแต่รีบไง รีบไปนอนไงรีบไปนอน ครับผมขอบคุณครับ ชื่อตรงไหมเนี่ยอันนี้แหละทะเบียน PD อะไร PQ อ่ะ โอ้ผิดแล้วครับผมไปทะเบียนผิดเดี๋ยวตีก่อน ไปทะเบียนผิดนะครับ เห็นปะ ไปทะเบียนรถผิดนะครับแล้วก็ กดผิดอีกแล้ว ชื่อตรงไหม ไม่ตรงนะครับชื่อไม่ตรงแล้วก็ถังเบียร์มาด้วยเนี่ย ชื่อไม่ตรงวันหมดนี้ยังไม่หมดนะ ชื่อไม่ตรงมาจากประเทศอาคาริสตัน ตรงโอเคมีชื่อที่ไม่ตรงใช่ไหมรุ่นรถตรงไหมเอซาวีโอเคตรง น้ำหนักไม่เกินโอเคชื่อไม่ตรงเนี่ยนะชื่อไม่ตรงนะครับแล้วก็ โอเคอันนี้ชื่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไหนดู หน้าสิหน้าเป็นอย่างนี้ โอเคดูรถจกแตกหนึ่ง ยังแบนไหมเนี่ย ไม่แบนจกแตกหนึ่งนะ ยังไม่แบนโอเค จกแตกสอง จกแตกสาม จกแตกสามนะครับไฟหลัง แตกไหมวะ ไฟหลังไม่แตกนะครับ กด F กด F อันนี้คือกันชนใช่ไหม ขึ้นไปสิขึ้นไปE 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 เดี๋ยวเราขอกดแท็บมาก่อน จกแตกสาม ไฟแตกปะวะลืม ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว จกแตกสามไฟไม่แตกโอเค จกไม่หาย เฮ้ยหายหนึ่งจกหายหนึ่ง แล้วก็เช็คของกันดีกว่า มืดแล้วเนี่ย มืดแล้ว อ่าฮะ ครบยังเนี่ย ครบ น่าจะครบแล้วไหนดูซิเอาของอะไรมาบ้าง ลังกล้วย2ปูนซีเมนต์4ถังเบียร์2ลังกล้วย2ปูนซีเมนต์4ถังเบียร์ ปูนซีเมนต์ ไอ้นี่ก็ไม่ตรงนะครับผม รายการสินค้าไม่ตรง ประเภทรถตรง พื้นหลังเอกสารตรง ตามพับตรง มันหมดอายุ หมายเลขหนังสือเดินทางตรงปะวะ โอเค มันไม่บอก แต่ว่า คุณขนอาหารเข้ามา ซึ่งผมไม่ให้เข้า โอเคนะ จ้า ขนขึ้นรถด้วย ให้เขากลับไปเลยนะ เรียกว่าคุณขนอาหารมา ซึ่งประเทศเรา ไม่ให้นำอาหารเข้ามานะครับ ซึ่งผมก็จะไม่ให้คุณผ่าน เชิญกลับบ้านไปได้แล้วครับ
Arasto, Cipka.
หรือคุณจะโดนนะ ดูซิจะถูกหรือเปล่า ยืนขวางรถไว้ ปึ๊บหลบ
Alara, Sayada.
ได้ครับ เชิญเลย
Alara, Sayada.
นี่ไง ไปสิ ไปสิ ขนอาหารเข้ามาเหรอ ดูซิว่าจะได้กี่คะแนนกัน 290 ไปเลยครับ 100% เต็ม สมบูรณ์แบบ โอเค วันนี้ก็จบไปแล้ว สำหรับการตรวจคนเอาลักลอบอาหารเข้า ถึงจะพลาดไปนิดๆหน่อยๆตอนรีบ แต่ช่างมันก็ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ มาดูกำไรกัน ก็ได้ 830 โอ้โห แต่ว่าการดูแลด้านหน้านี่หัก 300 ก็ตรวจสอบไม่ถูกต้องไป 2 ครั้ง เยอะมาก โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะมันกว่านี้ ซึ่งก็เดี๋ยวได้เจอกันอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ จะมี Pacify เดี๋ยวจะมี Minecraft เดี๋ยวจะมี VR Chat เข้ามาด้วย แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนละกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย จะได้รู้การแจ้งเตือนมาใหม่นะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย